วาสนาผู้ใดเนาะจะได้เป็นเจ้าของ G8 คันนี้ นี่ Accord G8 ไฟโปรเจคเตอร์ นี่ โลโก้แดง นี่ ชุดแต่ง mugen นี่ อย่างเตี้ยล้อ TEE แบน
Yes!
นี่ ราคาอย่างถูก 269,000 บาท ผ่อน 6,000 กว่า นี่ ดิสด้วย4ล้อ ท่อคู่4ใบ มีกล้องหลังให้ด้วยแต่ยังมองใจเธอไม่ได้ โหเธอหวานเจี๊ยบ นี่ เดี๋ยวพาไปชมภายใน เบาะหนังสีครีมไม่มีขาด คอนโซลลายไม้ไม่มีแตกหัก มีแอร์หลังให้ด้วย
Yes!
มีแอร์แบ็กให้ด้วย4ใบ คอนโซลลายไม้ไม่มีแตกหัก นี่ พวงมาลัย multifunction มี cruise control นี่
Yes!
เบาะปรับไฟฟ้าเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่อง นี่ ห้องเครื่อง R20 แห้งๆไม่มีเยิ้ม แบตลูกโต นี่ สติกเกอร์อยู่ครบ นี่ ใครสนใจติดต่อมานะครับผมรถบ้านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ